นะคะอันดับแรกคุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวก่อนอยากทำไหมคะ ข้อตกลงคุณครูปุ้มจะเคาะ เด็กๆก็ เดินทำตามจังหวะช้าช้าใช่ไหมช้าใช่ไหมคะถ้าคุณครูเคาะ เร็วๆถ้าคุณครูเคาะสองครั้ง ให้ทำไมคะหยุดพร้อมหรือยังคะ ลุกขึ้นยืน หยุดอยู่กับที่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวคุณครูปุ้มจะแจกริบบิ้นให้เด็กๆนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงนะคะแล้วคุณครูปุ้มก็จะ ร้องเพลงลมเพลมพัดเสร็จแล้วคุณครูปุ้มจะให้เด็กๆเข้ากลุ่ม ตามสีริบบิ้นพร้อมไหมคะ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดลาไว้ พัดกลุ่มริบบิ้นสีเดียวกัน คุณครูปุ้มจะให้ เด็กๆทำตามผู้นำถ้าเพลงขึ้นมาเนี่ย ผู้นำจะมายืนตรงกลางวงแล้วก็ทำท่าอะไรก็ได้ แล้วเพื่อนคนอื่นให้ทำตามผู้นำตกลงไหมคะ คุณครูปุ้มจะให้สัญญาณโดยการ สั่นกระดิ่ง ถ้าสั่นกระดิ่งหนึ่งครั้งก็คือเปลี่ยนผู้นำ เปลี่ยนผู้นำใหม่เพื่อนก็จะทำตามผู้นำคนใหม่พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเหยียดขาออกมา แล้วเอามือไว้ข้างหลัง
ไม่มานี่ เยอะบาย
นี่อย่างนี้หายใจลึกๆหนึ่ง สอง
เราต้องบอกเขา
นอนลงไปเลยนอนลงไปเลย นอน เงียบนะเงียบนะหายใจลึกๆคุณนับ3 1 ถึง 3นะหนึ่งหายใจลึกๆสอ
คนเขียนโต๊ะ
3เด็กๆตั้งใจดีมากๆเลย คุณครูขอดูหน้าเด็กที่ตั้งใจสินี่อ๋อ นี่คนนี้ก็น่ารัก คนนั้นก็ดี คนนี้ก็เยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้เด็กๆทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ตั้งใจทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูปุ้มจะให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเราก็คือเรื่อง
ของเล่
ของเล่นบ้าน
นบ้านเฮา
เรานะคะ คุณครูปุ้ม
ของเล่นบ้านเฮา
มีเพลงมาให้เด็กๆแหละ
จะไปเพลง
เพลง มาเล่นของเล่นนะพูดสิคะ
เพลงมาเล่นของเล่น
ฟังคุณครูก่อนนะหนึ่งรอบนะ มาพวกเรามาเล่นของเล่น กะลามะพร้าวเราเอาไว้เดิน เล่นเพลิดเพลินจักกะจันเราหมุน ปีนก เราเป่า หมุนล่องลอยใบพัดจานบินส่วนลูกข้างนั้น หมุนเล่นบนดิน สวมนิ้วมือเหมือนถูกงูกิน เรียกว่า งูดูดโอ๊ยมีคนร้องได้ด้วยอ่ะหนึ่งสองสามมาพวกเรามา
ดู เล่นของ
เล่นกะลา
มะพร้าว
เราเอา
ไว้เดิน
เล่นเพลิดเพลิน
จักรจันทร์
เราหมุนปี
นกเราเป่า
เป่า หมุนล่องลอยใบพัด
จานบิน
ส่วนลูกข้างนั้นหมุนเล่นบน
ดิน
สวมนิ้วมือเหมือนถูกงู
กิน
เรียก
ว่างูดู
เก่งมากเลย มีท่าทางด้วยนะ พร้อมหรือเปล่า พร้อมหรือยังหนึ่งสองสามมาพวกเรามาเล่น
ของเล่น
กะลามา เราเอา
ไว้เดิน
เล่นเพลิดเพลินจักรจันทร์เราหมุนปีนก เรา หมุนล่องลอยใบพัด
จานบิน
ส่วนลูกข้างนั้นเราเล่น
ดิน
สวมนิ้วมือเหมือนถูกงูกิน เรียก
ว่างูดู
ปรบมือ ใน ในเนื้อเพลงเขากล่าวถึงของเล่นบ้านเฮาใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างยกมือค่ะ
จักรจันทร์
ยังไม่บอกนะคะ พี่สปายค่ะ
จักรจันทร์
จักรจันทร์ โอลิฟค่ะ งูดูด เฟิร์สครับ
กะลามะพร้าว
กะลามะพร้าว3แล้วนะ แก้มค่ะ ลูกข่าง อะไรอีกนะ อันปันครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปีนก
ปีนก
โอ้ย
และอันสุดท้าย
ใบพระจันทร์บิน
ใบพัด พี่
พระจันทร์บินแล้วก็ไปไปแล้ว
ถูกต้องใบพัดจานบิน แล้วในเพลงเนี่ยเขาบอกว่ากะลามะพร้าววิธีการเล่นเอาไว้ทำไมนะคะ
เดิน
เดิน จักรจั่นเราเอาไว้ทำไมนะคะ
หมุ น
เวลาเล่นใช้วิธีหมุน ต่อไปปีนก
เป่า
ใบพัดจานบินละคะ
เอามือ
ถูเหรอ
ถู
แต่อันนี้มันเป็นใช้คำว่าอะไรหมุนใช่ไหม
หมุนแล้วก็
พิ้วไปเลย
ลูกข่าง
ลูกข่างทำยังไง
หมุน
ที่ไหน
ที่ดิน
บนดิน บนดินนะไม่ใช่ในดินนะ
บนโต๊ะ
และสุดท้าย
งูดู
เล่นยังไง
มันก็เอาใส่เอาแล้ว
เก่งมากๆเลยเด็กๆช่วยคุณครูปุ้มตอบคำถามทีนี้มองมาที่คุณครูปุ้มก่อน คุณครูปุ้มมีนิทานจะเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องนะคะ อยากฟังไหมเอ่
ยา
ย อยากฟังนะคะ ในเช้าสดใสวันหนึ่ง เจ้าเสือน้อย เสือน้อยมายัง วันนี้ตื่นเต้นจังเลย คุณพ่อคุณแม่จะพาฉันน่ะ ไปเที่ยวหาคุณตาคุณยาย ที่จังหวัดเชียงใหม่ เย้ เสือน้อยก็ดีใจมากเลยที่จะไปหาคุณตา เสือน้อยก็เดินทาง จนมาถึง บ้านคุณตา คุณตาก็ดีใจมาก โอ้โหหลานรักมาหาคุณตา โอ้ยโอ้ยหอมแก้ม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 โอ้
มันต่อยกัน
ยดีใจดีใจดีใจ นี่หลานมาหาตานะ ตามีของเล่นเตรียมไว้ให้หลานด้วย หลานอยากเล่นหรือเปล่า อยากเล่นมากเลยครับ คุณตาเสือน้อยอยากเล่นมากเลย
มาแล้ว
แต่บ้านคุณตาเนี่ย
วินมาแล้ว
อย่างแรกเลยนะ เอาอะไรก่อนด
วิน
ี เอาอะไรก่อนดี นี่อะไรครับคุณตา อันนี้นะเขาเรียกว่า ใบพัดจานบินนะลูก หรือเรียกว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่วิธีการเล่นนะ ทำอย่างนี้นะเอามือจับไปที่ก้านนะ
จะไปทุบมัน
แล้วก็หมุนเดี๋ยวให้คุณครูปุ้มช่วยหน่อย คุณครูปุ้มช่วยก่อนนะอย่างนี้นะ แล้วก็ หมุนไปข้างหน้า
เยอะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงอ่ะ
อย่างนี้นะคะหมุนไปข้างหน้าชู่อย่างนี้
แล้วมันก็จะบิน
นะคะแล้วมาดูอีกทีนะ โอเคขอบคุณมาก
อย่าไป
โอ้โห สนุกจังเลยครับคุณตา ผมอยากเล่นผมอยากก็เล่นชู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 
เล่น
ไปเลย
กลับมาที่มือได้ไง
จากนั้นก็จะเป็น อันนี้โอ้เด็กๆรู้จักไหมมันคืออะไร ชื่อว่า กะลามะพร้าววิธีการเล่นนะให้ลูกเอานิ้วเท้านี่นะใส่เข้าไปตรงนี้นะแล้ว ลูกก็เดินจับเชือกเดินนะ ดีฟังอันนี้คุณครูปุ้มแทรกคุณตาเอานิ้วเท้าเราใช่ไหมคะ หนีบไปที่เชือกใช่ไหมคะหนีบไปที่เชือก แต่เด็กๆต้องถอดถุงเท้าแล้วก็มือจับเชือกอย่างนี้แล้วก็เดิน
โอเคผมอยาก
แก๊กก๊อกแก๊ก คุณตาครับแล้วอะไรอีกครับน่าสนุกมากเลยผมเล่นสนุกมากเลย ต่อไปนะ เด็กๆ เสือน้อยอันนี้นะเขาเรียกว่า
ไม่
ปีนก หรือ นกหวีดไม้ไผ่นะคะเวลาลูกเล่นนะให้ลูกเอาปากจุ่มตรงนี้เป่าตรงนี้นะ และมือลูกก็ อย่างนี้นะ คุณครูปุ้มครับช่วยหน่อยคุณครูปุ้มช่วยนะดูนะ โอ้โห คุณตาครับเหมือนเสียงอะไรเลย
น
เสียงนกเลยนี่เสือน้อยยังมีอีกนะ
ก
นอกจากเสียงนกยังมีเสียงจักจั่นด้วยนะ
ป่าไม่ใช่หรอคะ
อันนี้นะลูกเลยลูกลองฟังนะ วิธีการนะลูกจับตรงไม้ด้ามนะแล้วลูกก็หมุน โอ้ยคุณตาครับเสียงอย่างเงี้ยเหมือนกับเสียงจิ้งหรีดแล้วก็เสียงนกตอนผมเดินเข้าไปในป่าเลยนะครับโอ้รถเจ้าเสือน้อยนี่เก่งจริงๆ ต่อไปก็จะเป็น ลูกข่างนะ เสือน้อยเอามือต้องเล่นบนดินนะแล้วก็เอามือหมุนอย่างนี้นะ หมุนอย่างนี้นะ 1 2 3ส่วนอันสุดท้ายเขาเรียกว่า
ดูแก้เรามองไม่เห็น
งูอุ้ย มันเหมือนกับงูเลยนะครับคุณตา
ก็จะเอาไม่ออก
ใช่แล้วจ้ะหลานอันนี้เขาเรียกว่า งูดูด
อะไรมันหลานนะ
แล้วมันเล่นยังไงล่ะคะคุณตางั้นเสือน้อยเอามือเข้าไปนะ แล้วก็ ดึงออกมาโอ้ยโอ้ยคุณตาครับมันไม่ออกอะครับทำยังไงดี
คุณตา
ฮะอ้าวผิดตัว อ้าวคุณตามันไม่ออกทำไงดี วิธีการเอาออกนะ เสือน้อยก็เอามือน่ะ จับตรงนี้นะแล้วก็ง้างปากงูออกมาหน่อยๆอย่างนี้นะมันก็จะออกเองอย่างนี้นะว่าเข้าไปใช่ไหม ดึงไม่ออกใช่ไหมคะก็จับตรงนี้อ้าปาก เอานี้ย่นลงไปก่อน
ฝนว่าแล้วมันต้องเป็นแบบ
ย่นไปก่อนแล้วก็
ออกมาได้ ง่ายๆ
แต่ว่าถ้าเรานี้ดึงยังไงมันก็ติดแน่นนะคะ เสือน้อยก็เล่นอย่างสนุกสนานเลยจนเวลาผ่านไปก็ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วนะคะเอาล่ะหลานโอ้อยากจะกลับบ้านแล้วเหรอโอ้ผมไม่อยากกลับเลยครับคุณตา สนุกมากเลยอยู่บ้านคุณตานี่สนุกมากเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาครั้งหน้านะตาจะมีของเล่นสนุกสนุก
เอากลับบ้านไม่ได้
ที่ไม่ใช่แบบนี้อีกนะ ของเล่นบ้านเฮามีเยอะแยะเลยจริงเหรอครับคุณตางั้นครั้งหน้าผมจะมานะคะ
เอากลับบ้านไม่ได้
บ๊ายบาย เป็นไงคะเด็กๆสนุกไหม ในนิทานนะคะมีของเล่นอะไรบ้างนะคะ
ไป
ช่วยกันตอบเลยค่ะ
ไปพระอาจารย์
อันนี้ค่ะ นะคะ
ปีนกปีนก
นะคะ และวิธีการเล่นก็มีที่คุณตาสอนก็คือ อันที่หนึ่งก็คือใช้ หมุนอย่างนี้ไปข้างหน้าใช่ไหมคะหมุนไปข้างหน้า
ใช่ แล้วมันก็ถึงจะบิน
ครับผมส่วนกะลามะพร้าวใช้อะไรคะ
เดิน
ใช้เดิน
และเอามือจับ
แทนอะไร
แทน
แทนรองเท้าได้เลยอันนี้อะไรคะ
จักรจัน
วิธีการคือจับตรงไหนคะ
จับข้างล่าง
จับที่ด้ามเขาเรียกว่าด้ามลูกด้าม
ได้
แล้วทำไงคะ
หมุน
หมุนนะคะหมุนอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มือมันจะ
เด็กๆต้องระวังนะเพราะว่าเชือกมันค่อนข้างจะบอบบางนะ
เก็บเคยทำหักมาแล้ว
อ่ะอันนี้วิธีการบอกเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือใช้นิ้วใส่เข้าไปแล้วก็ดึงมันก็จะดูดถ้าจะเอาออกให้ย่นเอาหางเข้าไปก่อนนะคะเอาหางเข้าแล้วก็อ้าปากอันนี้ออกอ่ะอันสุดท้ายลูกข่างอ่ะวิธีการก็คือหมุนนะคะหมุนอย่างนี้
แล้ว เพิ่งหยุด
นะคะชุบเดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆเล่นเป็นฐาน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งของเล่นบ้านเฮา อันที่หนึ่ง เอาไว้ทำไม
เดิน
เดินจักรจันทร์จักรจันทร์เล่นยังไงนะ เอาหมุนต่อไปอะไรเอ่ย
นกปีนก
ปีนกเอาไว้วิธีเล่นเล่นไง เป่าเป่าแล้วก็ ดึงตรงนี้อ่ะแล้วก็อะไรอีก
ลูกข่าง ใบพัดการบิน
ถูถูแล้วไงต่อ
ไม่ใช่แบบ
จิ้วอะไรทำท่า
ทำฟัน ทำฟันแบบ
แล้วลูกข่างทำไงไหนทำท่าลูกข่างเล่นลูกข่าง หมุนโอ้นี่เป็นลูกข่างเลยแล้วก็อันสุดท้าย ไหนทำท่า ไหนเอาออกยังไงเอาออกยังไง เป่า เก่งมากเลยตบมือให้กับตัวเองหน่อย